พระที่ไม่ได้เป็นไม่ได้ ปฏิบัติตามพุทธวจนะอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
เราไม่อยากให้เนี่ยเท่ากับว่าเราเป็น ผู้ที่ควรแก่การขอมั้งคะไม่ใช่
โยมพระมีสิทธิ์ไม่ทำตามพุทธวจนะเหรอ
คือถ้าเกิดเราเห็นว่ามันไม่ใช่อ่ะค่ะ
ไม่เอาหลักการก่อนพระมีสิทธิ์จะบอกว่าผมไม่ทำตามพุทธวจนะไหม พุทธวจนะบอกว่า ให้ใส่จีวร แล้วพระบอกผมขอนุ่งกางเกงได้ไหมใส่เสื้อมีสิทธิ์ป่ะ พระเจ้าให้ใช้บาตรบอกผมขอใช้จานได้ไหม เป็นบริขาร อาตมาถึงว่าให้สังเกตง่ายๆพระคุณมีสิทธิ์ที่จะไม่ทำตามพุทธวจนะคำที่ออกจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้าของคุณเหรอ สิทธินี้ไม่มีสิทธิ์หมดสิทธิ์ ใช่ไหม เพราะนั้น พระที่ไม่ทำตามที่พระเจ้าบอก พระเจ้าก็ไม่ได้เรียกว่าพระนะ ใช่ไหม <coughs> ไปดูพระสูตรเรื่องกูเป็นโค ลามันเดินตามฝูงโคไปข้างหลัง นะกีบเท้ามันก็ไม่เหมือน สีมันก็ไม่เหมือนเสียงมันก็ไม่เหมือน นะ ลามันก็เสียงหนึ่งโคมันก็เสียงหนึ่ง มันก็ร้องเอาเองว่ากูเป็นโคกูเป็นโค ภิกขุเดินตามหมู่ภิกขุไปข้างหลัง แต่ศีลสิกขาก็ไม่เหมือนกับภิกขุทั้งหลาย จิตตสิกขาก็ไม่เหมือนกับภิกขุทั้งหลายปัญญาสิกขาก็ไม่เหมือนกับภิกขุทั้งหลาย ภิกขุรูปนั้นก็ร้องเอาเองว่าข้าก็เป็นภิกขุข้าก็เป็นภิกขุดังนี้เท่านั้น ไอ้พระเจ้าว่าไว้อะ ถ้าเธอไม่ใช่ภิกขุในธรรมวินัยนี้ ใช่ไหม ดังนั้นการที่เราจะทำ ชื่อว่าเราทำให้ทานกับภิกขุในธรรมวินัยนี้ไหมไม่ใช่ เราให้ทานกับปริพาชกเดรัจฉีลัทธิอื่นต่างหาก หรือเรียกว่าผู้ปลอมบวช ในศาสนานี้ หรือว่าถ้าโยมทำไปแล้วถามว่าได้อานิสงส์ไหม เอาไปดูผ้าเปลือกปอ พระเจ้าตรัสเอาไว้อีก พระที่ทุศีล แม้จะเพิ่งบวชใหม่ แม้จะบวชนานแล้ว บวชปานกลางบวชนานแล้วก็ตาม นะ แต่เป็นคนทุศีลเนี่ย มีความเป็นอยู่ลามกเลวทราม ทานที่ให้มีอานิสงส์มากไหมมีผลมากไหมไม่มีพระเจ้าตรัสไว้นี่ไง แม้ภิกขุผู้เป็นเถระเนี่ย นะ แต่เป็นคนทุศีลมีความเป็นอยู่เลวทรามก็เป็นอย่างเดียวกัน นะ มีผิวพรรณไม่งามเหมือนผ้าเปลือกปอเนี่ยไล่ไปเรื่อย ชนเหล่าใดคบหาสมาคมเข้าใกล้ทำตามเยี่ยงอย่างของภิกขุนั้น จะเป็นทางให้เกิดสิ่งอันไม่เป็นประโยชน์เป็นทุกข์แก่ชนเหล่านั้นเองตลอดกาลนาน